คุณรู้จักพ่อขุนผาเมืองไหม ท่านคือวีรบุรุษสำคัญ ที่แม้ไม่ได้เป็นปฐมกษัตริย์สุโขทัย แต่มีบทบาทสำคัญยิ่ง พ่อขุนผาเมืองเป็นเจ้าเมืองราช โอรสของพ่อขุนศรีนาวนำถุม ช่วงปลายพุทธศตวรรษที่ สิบแปด หรือราวคศหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด ท่านได้รับพระนามและพระขันชัยศรีจากกษัตริย์ขอมด้วยนะ บทบาทสำคัญคือการร่วมกับพ่อขุนบางกลางหาว ยกทัพเข้าขับไล่ขอมสบาดโขนลำพงที่ยึดสุโขทัย ท่านเป็นผู้พิชิตเมืองได้ก่อนด้วยซ้ำ แต่สิ่งที่น่าทึ่งคือ พ่อขุนผาเมืองกลับสละราชสมบัติ และมอบสุโขทัยให้พ่อขุนบางกลางหาว พร้อมอภิเษกให้เป็นศรีอินทราทิต และมอบพระขันชัยศรีให้ด้วย นี่คือมิตรภาพและความเสียสละที่ยิ่งใหญ่ ทำให้พ่อขุนบางกลางหาวได้เป็นปฐมกษัตริย์แห่งสุโขทัยนั่นเอง